สวัสดีพี่น้อง มาปล่อยกบพี่น้องเลยมาเบิ่งมาเบิ่งกันเลย เบิ่งดูลูก เอานี่ยิงไก่ เออ เอาพี่น้อง ฮะ เอาเด้อยังไงยังไง นี่ <laughs> เอา อืม
เอาทางนี้บ่ปล่อยเหรอ
ฮะ
ทางนี้บ่ปล่อยเหรอ
อ๋อให้เราปล่อยเท่านั้น ตอนแรกนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวกันจะมาถ่ายบางทีรังอีกเด้อ
กลับสบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่พี่น้องยามมื้อแรกยามเช้านี่ก็ถ่ายแล้วหนึ่ง
สบายดีท่านผู้ชม บ่าวไก่เฮาเปลี่ยนอาชีพแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> จากขายเสื้อผ้าเป็นขายกบพี่น้อง ใครอยากซื้อกบติดต่อมาได้เด้อ ก็หยอกซื้อแล้วพี่น้องเลี้ยงไว้กิน ว้าว
อ๋อคือได
คือเยอะ
เนี่ยมันขึ้นง่อยมั้ย
อ๋อ ภูมิใจขนาดพี่น้องอันนี้ค่ะเฮ้ยคือบ่ปล่อย
เรามึงก้อนนึงก่อนต้องมึงตะเกียบนี่ก่อนนะ
อืม เอาไปลุกมาปล่อยก็ได้นี่
อืม มันน้ำตื้นหัวปะลูก
เหมาะ
พ่อมันบอดมันบอดโต๊ะพ่อออกเสียงมากเลยนะ
อืม
ผู้ได้มีอันอันวีซ่าหรือว่าประสบการณ์แนะนำให้เด้อพี่น้องเด้อ ไก่ผู้มีประสบการณ์เลยพี่น้อง
อย่างลองเบิ่งซื่อๆพี่น้อง
ครั้งแรกเลยพี่น้อง อะลูกอ่ะลูกอ่ะเออ
ลูกเพิ่น <laughs> ลูกอะไรเหรอ
กินเด้อลูกเด้อกินเด้อ
ลูกอะไรตัวเห็นไหม
หาอร่อยโตพี่น้อง กินเลยลูกกินเด้อ
หวาน มาในร้านเนี่ยหิวแต่เมื่อคืนนี่ฟู
เงี้ยง่ายใหญ่ไว้เด้อบัดนี้เด้อ เลี้ยงแล้วมากินแซมมี่เด้อ <laughs> บ่ฮักลูกอย่างมันลูก
ใส่อีกน้อยนึงค่ะ หลายตัวกันแล้ว
ย่า
มาพี่น้องมา
อย่าปาก
ประสบการณ์ไก่หน่อยเลยพี่น้องเอ้ยไก่ ผู้ใดมีประสบการณ์บอกให้เด้อพี่น้อง
คือว่าผาแยงมาขายนี่ใช่ไหมอืม
นี่
อืม
ข่อยยังมันตากแดดนะมัน
อืมบอกมันก็แดดอยู่แล้วเอามาขันมันก็ยังแดดอยู่
เนาะ
อืม มันขันนี่ยังแดดอยู่มันยามันแดดทน มันฮ้อน
อุ้ยมีแมงมุมนำ
อืมอืมนี่คือมีแมงมุมจับออกบ่ แมงมุมนะ เอาไม่นมนะ
แปลงดีๆก่อน
บอกไก่เลี้ยงกบพี่น้อง เลี้ยงไว้กินพี่น้องเอ้ยบ่ได้เลี้ยงไว้ขายหรอก
พ่อที่หนังไปเขาเนี่ยจะต้องอย่างไรวะ เขาอยากพาร่า
มันจึงคมเนาะ อ่ะก็เอาไปทางไหน
ไปแม่ว่ากับเสี่ยว
โดยเขาน่ะบ่มีแนวกิน
เอาเงินมาซื้อแล้วกินเด้อ
มาเลยลืม
บ่มีแนวกิน
มาเลยอย่าลืมเอาเงินมาซื้อน้ำเด้อ
ตัว
ไผน่ะบักโอมบอกคือว่าเป็นแท้
แต่ประเด็กเจ้าคนเดียวมาโอมสิมาบ่
เอาเฮ็ดอิหยังเฮ้ยอันนี้เออ
สิมาบ่
มันกบน้อย
อืม
รีบมานะเสี่ยวเจะยังถ่าอยู่นี่นะ
ออกมาอีกอย่างหักไล่
อืมแม่นความ
ลุงไก่ละว่าลักไล่ละว่า
ใบใหม่บ่ใส่ก็ได้ติเฮ้ย
อุ้ยพ่อแมงมุม
อัน อันพอดเฮือง อันผ่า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 บางเที่ยงในดอกไผ่ซองดอกปักปักมัดดอกไผ่ซองดอก
เออเราไพ่ตัวไหนแม่
ผ่าผ่าดอกไผ่เฮือนนั่นแหละ
มองได้ของไหน
อืมผ่าผ่าพี่น้องเอ้ยแตกบ่ดับเลยบ่ดับเปิด
โต
เฮ้ย
บ่ขึ้นบ่
ส่องมาทำคือคือเนาะคือเจ๊เนาะคือกระเป๋า
ค่อยค่อยค่อยมอดไผ่ใด
ผ่าผ่าแม่เฒ่าพี่น้องเออบ่แม่นผ่าผ่าแม่เฒ่าจ้ะ
ผ้าพาดอกไผ่ในเท้า
ผ่าผ่าดอกไผ่
บ่แม่น
ผ่าผ่าแม่เฒ่า
ยอดว่ากระเป๋าเนาะ
ผ่าผ่าดอกไผ่ซองดอกเฮือนเฮานั่น
ไอ้เฒ่าสิตกใจเนาะโอ้ย มันดับเลยบ่น่ะ
แม่ค่อยเอาวิกมันลงเลยไดบ่มีไผ่มันคือผา
โอ้ยอยู่เฮือนอีเมืองเด้แตกตึมต่ำตึมต่ำอยู่
บ่
อืมบ่มีไผมันก็เข้าได้เพราะมันมันมีกระแสไฟในหันนะเฮ้ย
เป็นตาซาด ดอกไผ่แตกอันนั้นสอดเมดซองดอกเออเป็นตาซาดมัน มันนั่นผ่าผ่ากกข้าวอยู่บ่อนน่ะปั๊มน้ำมันนั่นน้ำโพนั่นได
ฝนตกพี่น้องเอ้ยฝนตกผดังมื้อเช้านี่ป๊าแตกตึมต่ำตึมต่ำพี่น้องผดังบ่เคยเห็นจักเทื่อ
เออดำปี เป็นตาซาด
เออบ่ยาก
กระดักกระดอพี่น้องเอ้ยผ้า
เออ
เหยียบข้าวเหยียบมันก็ล่มลงน้ำเลยบอกมัน
แตก
เออ มันสอดเมดซองดอกมันข่อยนั่นงับสายพานลงข่อยบ่ได้เอง
ยากไวๆ
เตือนมีสติเด้อพี่น้องเด้อ
ข่อยบ่มีไผเป็นหยังมันคือผ่าได้เนาะ
ยามผ้าลมฝนยามนี่พี่น้องเอ้ย
เอามันเป็นหยังมันคือเข่าข่อยงึดงึดอยู่ได
ผ้าผ้าพี่น้อง บ่ได้ผ้าจักเทื่อเนาะตั้งแต่เฮ็ดเฮือนมาเนาะหากะผ้าเนาะ
เออ มันคือเป็นว่ามันผ่าใกล้แล้วมัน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 สอดมาพี่
อืม
มันผ่าใกล้ๆนี่
หากะผ้านี่ได
ผ่า ฮะ
ตั้งแต่เฮ็ดตั้งแต่อยู่มาบ่เห็นผ้าผ้าจักเทื่ออยู่นี่
มันผ่ากกข้าว มันผ่า มันผ่ากกข้าว
มันตกตา
ผ่ากกข้าวอยู่ใกล้ใกล้ปั๊มน้ำมันนั่น
เรื่องมันเห็นดำแดง
น่าแต่เวียงใช่ไหมพี่น้องเอ้ยตายสองสามโตว
อืมใครอยู่ยังซ้ำนั่นเนาะ
ใกล้อัน หัวอาหารกบ
เต็งกันเด้เนาะ
ใกล้เครือหัวอาหารกบคอยขอโต้เครือหัวอาหารเออเออได้คืนนี่
แดง
ห้าร้อย
แปดแปดร้อยบ่ให้เท่าใด
ห้าร้อย
เออห้าร้อยโตละแปดร้อย
ตัวละแปดร้อย
โตละแปดร้อย
ห้าร้อยโต
เออเท่านี้แล้ว เออไปนอนบ้านผักเด้อ
ภูมิใจอ่ะนี่
นอนนอนบ้านผักมัน
โอ้ยผัวข่อย
ได้กิน
ม่วน
เล็กหน่อยนะพี่น้องเออ
ผักใกล้ๆ
บ่ได้อยากก็มากินได้พี่น้องเด้อวันนี้
ใกล้ๆนั่น
บ่ได้ซื้อแล้ววันนี้
ผัวข่อยเพิ่น พี่น้องภูมิใจแฮง
ผักยังก็ซิลิโคนน่ะเด
โอ้ยภูมิ้ใจแฮงเลย ถึกใจคักโอ้ยแต่อีตนผัวข่อย
ไม่เอาหมัก
แนวมักบ่ลูกโอ้มักมักเลี้ยง
แบงกินบ่เออกินบ่ลูกไอ้น่ะเอาหัวอาหารมามาโห้ยไว้
เออเออเท่านี้แล้ว
นี่นะ
ประเทศตอนมันสิใหญ่คือสิยั่ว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 เนาะ
อะ
ภูมิใจขนาดพี่น้อง
เออครับเจ้าเออ
เออย่างนั่นแหละ
เอาเจ้าไปแม่มึงแน่ เขาพูดว่าหกร้อยโต
อีหยังเกลืออีกแล้ว
ให้แบ่งเสียเออ
หมานหมาน
ล้าง
ใหญ่ไวๆ
ล้างล้างมือหน่อยเด้อ
โอ้ยเลย
เกลือนี่เร็ว
เออบ้านโลด
เออพูบ้านโลด
บ้านโลด
มันพูดมันเออพูดไหมพูด
บ้านบ้านบ้านให้มันทั่ว
อืม
วัน
แมงมุมไม่พอ
เคยเห็นล่ะ ห้าร้อยโตคุณสิเฮ็ดหยังน่ะสิดังไฟถ่า
ที่อบไก่ ต้มไก่มาเรื่อง
ดังโหลดดังโหลดแม่ข้างเลยออก
เอาตีโลอันหนึ่งมันไปใส่
มื้อนี้นั่นน่ะ
ใช้ตีโลดอันหนึ่งเด้อ
ดิ้น
แม่
เออ
ใส่เอ้ย เออเอาตีโหลดมาใส่ไว้จังได้นะ
เขาปล่อยกบ เขาปล่อยกบตัวหนึ่งอยู่ในนี้
ฮะ คือบ่ปล่อยลงตีโล กบนะ
อืมเขาหนึ่งว่าจะสิปล่อยในนี้เขาก็เลยปล่อยในนี้กบนะ
มาอยู่นี่ด้วยสะ
นี่ไง
อยู่นี่เขาสิปล่อยยังกันเนี่ยวะเอา
เลี้ยงปลาบ่ได้บ่
เอาปลาบ่
ปลาปลาปลาดุกก็ได้
ปลาเค็งมันยัง เอาปลาเค็งมันยัง
ชูเหลียงอื่น
เก่งอย่างมันเลี้ยงยาก
บ่เนี้ยจริงๆแล้วมีเท่ายังเลี้ยง
อืม
เหลียงอื่น
เลี้ยงเอื้องบ่ลูก
เลี้ยงอึ่งป้าความคิดมันบ่ธรรมดามีกบก็ต้องมีอึ่ง บ่ธรรมดาได้ลูกเจ้านี่มีกบก็ต้องมีอึ่งบ่ลูกโอ้ทั้งกบทั้งอึ่งจักสิกินตัวใดนะบาดนี้อึ่งก็เพราะอึ่งกบก็เพราะกบ ลูกข่อยความคิดกินมาแล้วนมนะฮะ
แล้ว
อันนี้ได้สะ นมเจ้าเด้
เนี่ย กินไปละเนี่ยเนี่ยนะ
อีหลี อืม เดี๋ยวพากันกินบ่หมดซะดอก
มา
สิเข้าไปหาเห็ดกินเห็ดอยู่
หลอดไฟตัวไหนเห็นมัน
เออกลับไปกิน
โอ้ย
ฮะ
หลอดไฟตัวไหนมัน
บ่ฮู้ได้มาเบิ่งดู
โทรหาเบอร์แม่อีมี่เด้อ
อิหยังเลยนี่ใส่ดอกไผ่ตัวใดดอกไผ่ตัวนี้ โอ้เนาะคือเป็นอันนี้ห้องน้ำระดับเลยบ่ อาโกยคือเป็นอันนี้วะ
เป็นตาจ้า
นี่เลยพี่น้อง
ฟังลิงโทรศัพท์เธอจ้ะ
ดับเลยตัวนี้
เออเด้
ดับดอกนี่กับดับอยู่ห้องน้ำพี่น้องผ่าผ่าหมดสองดอกบ่เคยจักเทื่อเนาะแม่เนาะ
อืม
มีแต่มันผ่าพัดลมนี่เนาะมันผ่าอยู่เนาะหางดอกไผ่น่ะบ่เคยผ่าเนาะนี่อยู่เทิงนี่
มันไต่บ่ได้เลย
ปุ้ยเนาะ
เขาจุ่มด่างมันได้มันตุ่มเด้ดอกไผ่ก็บ่มี
พี่ลึก โอ้ย
มันผ่าในข้างในนั่น
โอ้คือบอกว่า
สิอาบน้ำแล้วได้บาน
เขาจุ่มด่างใบจ้า เอาผ้าห่มจิกมาหัวมันอยู่
หันใส่ห้องน้ำนะก่อนตัวนี้นั่น
ถ้ามันมันเหลืองน้อยๆคือมันสอดนี่นะ
สิซื้อมาใส่ใหม่
อืม
เดี๋ยวสิแม่ กิน
เพราะว่าขอสิดังไผ่นะก็ว่าแบบคือว่าได้ยินว่าสิเมื่อน้ำโมเขาก็บ่ดัง
นี่เดี๋ยวไพ่นี้ใส่อยู่นี่มันใส่อยู่นี่
ว่าไปแล้วว่ะ
เอาละพี่น้องคลิปนี้กับ พ่อสำนีเด้อพี่น้องเด้อฝากไว้สำนีเนาะผู้ใดมีประสบการณ์หรือว่า ความรู้เนาะก็
เจ็บเด้มี่
บอกใต้คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อ
แต่แม่ว่า
ครั้งแรกในชีวิตเด้อ สวัสดีขอบคุณหลายครับ
สิแม่พอ